สิวขึ้นตลอดเลยค่ะ ทำยังไงถึงจะไม่มีสิวดีคะหมอ วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหมอนันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับสิวให้ฟังนะคะ ว่าเราต้องดูแลยังไงสาเหตุการเกิดยังไงนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ ก่อนอื่นจะบอกว่าสิวเนี่ยเป็นโรคผิวหนังที่พบได้ทั่วๆไปเลยนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ แต่ในทางการแพทย์นะคะ สิวพยากรณ์โรคเนี่ยค่อนข้างดีไม่เป็นอันตราย แต่ว่าเป็นเรื้อรังค่ะ แล้วก็ชอบกลับมาเป็นซ้ำๆ สิวจะเริ่มเป็นในช่วงของวัยหนุ่มสาวนะคะ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ก็จะเริ่มหายไป แต่ในบางคนก็ยังเป็นเรื่อยไปเลยจนถึงระยะผู้ใหญ่นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นสิวจะเป็นแบบไม่รุนแรงค่ะ มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นชนิดรุนแรง ข้อหนึ่งค่ะ ก็คือ excessive sebum production นะคะ คือการที่ต่อมไขมันผลิตน้ำมันมากเกินไปค่ะ เราก็จะรู้สึกหน้ามันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มมีสิวอุดตัน สาเหตุเกิดจากอะไร ความเครียด พักผ่อนไม่พอ นอนน้อยนะคะ หรือว่าพวกภาวะฝุ่นต่างๆได้ค่ะ ทำให้หน้าเราเนี่ยผลิตน้ำมันมากเกินไป หรือคนที่หน้าแห้ง หรือขาดการบำรุงที่ดีนะคะ ก็ทำให้น้ำมันเนี่ยผลิตเยอะเพื่อมาชดเชยผิวที่แห้งนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ ก็คือ follicular hyperkeratinization นะคะ หรือการที่รูขุมขนเราเนี่ยผลิตชั้นขี้ไคลเนี่ยเยอะเกินไปหนาเกินไปทำให้เป็นปลั๊กอุด ทำให้มันระบายไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่เกิดจากการที่อายุเราเพิ่มขึ้น การผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ดีนะคะ หรือการที่คนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ตัวกลุ่มผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็จะทำให้ขี้ไคลเนี่ยอุดตัน แล้วก็น้ำมันที่ผลิตเยอะสะสมร่วมกันก็กลายเป็นสิวอุดตันได้ค่ะ จริงๆมีแค่สองสาเหตุเนี้ยเราก็จะไม่มีรอยดำรอยแดงหรือว่าไม่เป็นสิวที่มันอักเสบอะไรนะคะ จนกระทั่งมีอันที่สาม คือการเพิ่มขึ้นของเชื้อสิวนั่นเองนะคะ พอมีเชื้อสิวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปกินตัวขี้ไคลกับน้ำมันของเรานะคะ ที่อยู่บนสิวเมื่อกี้ พอมันกินไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดตัวที่สี่ค่ะ พอมันกินเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมาเองนะคะ พออักเสบปุ๊บเนี่ยแหละค่ะ เราจะเข้าสู่ภาวะแดงบวมนะคะ กดเจ็บหรือว่ามีหนองค่ะ สี่ปัจจัยที่หมอพูดเมื่อกี้นะคะ ก็คือปัจจัยที่เกิดได้ในคนทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พอทราบถึงสาเหตุการเกิดแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการรักษาค่ะ แต่ก่อนรักษาเนี่ยเราจะแบ่งเกรดก่อนว่าสิวเนี่ยเป็นลักษณะไหน ความรุนแรงของสิวแบ่งได้ทั้งหมดสามระดับนะคะ ก็คือรุนแรงน้อย ปานกลาง แล้วก็มาก จำง่ายๆค่ะ ถ้ามีสิวทุกชนิดเลยรวมกันบนหน้าน้อยกว่า สิบ เม็ด ถือว่าเป็นแบบเบาบางค่ะ อันนี้สามารถใช้สกินแคร์ดูแลตัวเองที่บ้านได้ อาจจะไม่จำเป็นต้องให้แพทย์ช่วยรักษานะคะ ที่สอง แบบรุนแรงปานกลางนะคะ ก็จะเริ่มมีสิวรวมๆเนี่ยมากกว่า สิบ เม็ด หรือว่ามีสิวที่เริ่มเป็นนูนๆ เป็นตุ่มๆนะคะ เกิน ห้า เม็ดค่ะ แบบที่สาม ก็คือแบบรุนแรงเลยนะคะ เราก็คือสิวเนี่ยจะทั่วหน้าเลย แล้วก็เป็นเกิน ห้า เม็ดถึง สิบ เม็ด แล้วก็จะเริ่มมีสิวที่มันแบบเป็นเหมือนสิวหัวช้างใหญ่ๆด้วยอะค่ะ อันนี้ก็คือนับเป็นรุนแรงนะคะ อ่ะมาถึงขั้นตอนการรักษานะคะ หมอเนี่ยก็จะรักษาตาม สี่ สาเหตุการเกิดเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพิ่มการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ เพื่อทำให้ตัวขี้ไคลที่มันหนาเนี่ยลดลงนะคะ อันที่สอง ใช้สารหรือว่าใช้ยานะคะ ที่ลดการผลิตความมันบนใบหน้าให้น้อยลงนะคะ อันที่สามก็คือลดหรือว่าฆ่าเชื้อสิวนั่นเองนะคะ อันที่สี่นะคะ ลดการอักเสบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สี่ สาเหตุในการรักษาสิว เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง สี่ ปัจจัยนั่นเองค่ะ การรักษาสิวในแต่ละคนนะคะ ใช้เวลาไม่เท่ากัน แต่ทุกคนเนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ แปด นะคะ ถึง สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ถึงจะเห็นว่าสิวในครั้งนั้นๆเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะคะ มาถึงขั้นตอนการรักษาค่ะ หมอก็จะรักษาตาม สี่ สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสิวเลยนะคะ สาเหตุแรกค่ะก็คือลดน้ำมันบนใบหน้านะคะ ก็จะเป็นการ anti-androgen นะคะ สารหรือว่ายาหรือว่าครีมที่เราจะมองหาก็คือจะต้องมีคำว่าลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า พวกนี้ก็จะช่วยลดความมันได้ค่อนข้างดีค่ะ หรือว่ากลุ่มที่เป็นฮอร์โมนนะคะ ก็แนะนำให้นอนเร็วนะคะ ไม่เครียดนะคะ ก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้พอสมควรเลยสาเหตุที่สองนะคะ ก็คือการละลายตัวขี้ไคลหรือว่าตัวสารที่มาอุดตรงรูขุมขนเพื่อไม่ให้ตัวน้ำมันเนี่ยระบายออกนะคะ เวลาที่เรามองหาหรือว่าเราจะใช้เนี่ยใช้คำว่า comedolytic นะคะ ก็คือการพวกกลุ่มละลายหัวสิวนะคะ หรือว่าผลัดเซลล์ผิวหรือว่าผลัดชั้นขี้ไคลออกนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยทำให้การผลัดเซลล์ได้ดีขึ้น น้ำมันระบายออกได้ดี เราก็จะลดสิวอุดตันนั่นเองค่ะกลุ่มที่สามนะคะ ก็คือ antimicrobial ค่ะ ก็คือการลดเชื้อสิวนั่นเองนะคะ ก็จะต้องเป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อสิวต่างๆนะคะ แต่ก็ต้องใช้อย่างถูกวิธีนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้ดื้อยาได้ ส่วนมากที่เราแนะนำให้ใช้ก็คือจะเป็นกลุ่มเบนแซกนั่นเองนะคะ สาเหตุสุดท้ายนะคะ ก็คือลดการอักเสบนั่นเองค่ะ แต่ยาลดการอักเสบเนี่ยมีหลายตัว แนะนำว่าถ้าเราเป็นสิวระดับรุนแรงต้องมีการรักษาร่วมด้วยนะคะ ลดการอักเสบแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ พูดมายืดยาวเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะมาสรุปให้ฟัง สรุปว่าสิวเกิดจาก สี่ สาเหตุหลักนะคะ ก็คือน้ำมันผลิตเยอะ ขี้ไคลอุดตัน มีเชื้อสิว แล้วก็เกิดการอักเสบค่ะ พอมันอักเสบปุ๊บ เรามีสิวทั้งหมด สาม แบบค่ะ ก็คือรุนแรงน้อยไม่เกิน สิบ เม็ดทั่วหน้า ไม่ต้องมาหาหมอนะคะ ใช้ยาหรือว่าใช้สกินแคร์ดูแลเองได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเกิน สิบ เม็ด เรียกว่าเริ่มปานกลางนะคะ ให้หมอเข้าช่วยรักษานะคะ ไม่ว่าจะทิ้งรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้คุณหมอช่วยดู แต่ถ้าเป็นระดับที่สาม รุนแรงเนี่ยยังไงก็ต้องรีบให้คุณหมอช่วยดูเลย เพราะไม่งั้นมันจะเกิดโอกาสหนึ่งทิ้งหลุมสิวนะคะ ทิ้งแผลเป็น แล้วก็อาจจะทำให้ผิวหนังเนี่ยรัดแล้วก็ผิดรูปได้นะคะ ถ้าเราจะมองหาสกินแคร์ที่ช่วยนะคะ โดยที่เราไม่อยากมาเข้าคลินิกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรายังไม่มีเวลามากพอก็หนึ่งลดน้ำมันบนใบหน้านะคะ อันที่สองผลัดเซลล์ผิวนะคะ อันที่สามนะคะ ลดการอักเสบนะคะ อันที่สี่ลดเชื้อสิว ก็เป็นสี่กลุ่มคำนี้ที่เราจะมองหาในสกินแคร์ต่างๆ ถ้ามีก็แปลว่าตรงจุดที่เราเป็นสิวนะคะ ก็ใช้หลักการ สี่ ข้อนี้ตามที่หมอพูดนะคะ ในการเลือกสกินแคร์นะคะ ก็มีข้อสงสัยยังไงถามได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ